หลังจากล็อกแหล่งน้ำมันแคนเซลแล้วกลุ่มคนในยุโรปเหนือก็กำหนดการแบ่งงานตามมาทันที งานของลี่ยาลินคือการฝึกอบรมนางแบบ AI ต่อไปและในขณะเดียวกันก็เริ่มให้นางแบบ AI คัดกรองบริษัทอุตสาหกรรมและเหมืองแร่ทั่วแอฟริกาตามแนวคิดก่อนหน้านี้ของเขา เนื่องจากหลี่หยาหลินเคยตัดสินมาก่อนว่าที่ตั้งของ Breaking King Society น่าจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่และค่อนข้างปิด เช่นองค์กรอุตสาหกรรมและเหมืองแร่และด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่จะสามารถซ่อนทหารที่เสียชีวิตหลายพันคนและครอบครัวของพวกเขาได้ มีหลายองค์กรที่มีขนาดนี้ดังนั้นเขาจึงต้องใช้เงื่อนไขอื่นๆอีกมากมายในการคัดกรองเช่นองค์กรดาวองค์กรที่มีการมีส่วนร่วมของทุนที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ องค์กรที่มักประสบอุบัติเหตุต่างๆตลอดทั้งวันและบริษัทที่มักเป็นข่าวหรือกังวลโดยรัฐบาลท้องถิ่นเนื่องจากข่าวเชิงบวกหรือเชิงลบซึ่งโดยพื้นฐานแล้วสามารถยกเว้นได้ก่อน ตอนนี้ด้วยข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมของเส้นขอบฟ้ามานานกว่า 10 ปีเราสามารถวิเคราะห์เบาะแสที่น่าสงสัยตามการเปลี่ยนแปลงของภาพถ่ายดาวเทียมของบริษัทเป้าหมายในขณะนี้และในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาและโอกาสในการล็อกตำแหน่งของทหารที่เสียชีวิตคนอื่นๆก็เปลี่ยนไปจากเกือบศูนย์ก่อนหน้านี้เป็นแนวโน้ม ลังฮงจูนซึ่งมีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้งในเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารได้เริ่มแยกแยะธุรกิจที่มีอยู่ของเส้นขอบฟ้าและเส้นขอบฟ้ายังช่วยได้มากในการพัฒนาวันลองเดียนในตะวันออกกลางและคุณสามารถมองเห็นการพัฒนาขุนศึกโดยรอบและกองกำลังอื่นๆได้อย่างเต็มรูปแบบสำหรับเย่เชนเขาต้องรอให้สถานีของทหารที่ตายคนต่อไปถูกล็อกแล้วไปจับ Breaking King Society ด้วยความประหลาดใจเขาวางแผนที่จะพาลินวาเนอร์ไปยังยุโรปเหนือตอนเหนือเพราะเขาเคยสอบถามมาก่อนและต้องการพาลินวาเนอร์ไปดูแสงออโรราแม้ว่าดินแดนของยุโรปเหนือจะไม่ใหญ่มากแต่ทางเหนือก็เหมือนหางลูกอ๊อดที่ทอดยาวเป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตรเย่เชนและลินวาเนอร์ตัดสินใจไปที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่เรียกว่าลิงเก้นซึ่งอยู่ใกล้กับอาร์กติกเซอร์เคิลมากและเป็นสถานที่ที่ดีในการชมแสงออโรราระยะทางจากเมืองโอสึไปยังยุโรปเหนือตอนเหนือคือ 1,000 กิโลเมตรและวิธีการขนส่งที่ดีที่สุดคือเครื่องบินแต่ดูเหมือนว่าลินวาเนอร์จะไม่สนใจที่จะบิน เธอเสนอให้เย่เชนขับรถไปทางตอนเหนือของยุโรปเหนือมีประชากรเบาบางสภาพถนนเรียบมากกว่า 1,000 กิโลเมตรคุณสามารถขับรถได้นานกว่า 10 ชั่วโมงและสมรรถภาพทางกายของทั้งสองแตกต่างจากคนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการขับรถหรือนั่งรถก็ไม่ใช่ปัญหานานกว่า 10 ชั่วโมง แม้ว่าเวลาจะไม่มากนักแต่ทางตอนเหนือของยุโรปเหนือมีประชากรเบาบางมีเที่ยวบินไม่มากนักและแม้ว่าพวกเขาจะไปถึงเมืองใหญ่ทางตอนเหนือแต่ก็ต้องเช่ารถต่อไปเพื่อไปถึงเมืองเพื่อชมแสงเหนือและโดยรวมแล้วมีแนวโน้มที่จะใช้เวลานานกว่าการขับรถ ดังนั้นทั้งสองจึงตัดสินใจขับรถ SUV ในครั้งสุดท้ายเพื่อประหยัดเวลาเย่เชนขับรถออกไปหลังอาหารเย็นขับรถนานกว่า 10 ชั่วโมงและคาดว่าจะมาถึงเที่ยงวันรุ่งขึ้นลิงเก้นอยู่ใกล้กับอาร์กติกเซอร์เคิลแล้วแม้ว่าจะไม่มีกลางคืนขั้วโลกที่นั่นแต่เวลาแสงแดดแทบจะเล็กน้อยดังนั้นจึงไม่สำคัญว่าจะเป็นเวลาใดก่อนออกเดินทางฉันไปหาเฮเลนาบอกแผนการของเธอในอีก 2-3 วันข้างหน้าจากนั้นขอให้เธอดูแลลุงคนที่สองของเธอหลี่หยาหลินหลางหงจุนและคนอื่นๆเฮเลนารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินว่าเย่เชนกำลังจะพาลินวาเนอร์ไปที่ยุโรปเหนือตอนเหนือเพื่อดูแสงออโรราเธอไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเย่เชนถึงมีน้ำใจเด็กหญิงอายุ 17 หรือ 18 ปีที่อยู่ข้างๆเธอและแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่เธอก็ถูกพาไปด้วยรู้สึก เสมอว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองดูเหมือนจะไม่ง่ายแต่เมื่อฉันคิดว่าอีกฝ่ายอายุเพียง 17 หรือ 18 ปีฉันรู้สึกว่าฉันคิดมากเกินไป ดังนั้นเธอจึงพูดว่านายเย่ไม่ต้องกังวลคุณอันพวกเขาอยู่ที่นี่และฉันและสมาชิกคนอื่นๆของราชวงศ์จะดูแลพวกเขาอย่างแน่นอนเฮเลนากล่าวว่ายังไงก็ตามคุณเย่ราชวงศ์นอร์ดิกมีบ้านพักตากอากาศในลิงเก้นซึ่งสร้างขึ้นโดยพ่อของคุณยายของฉันเมื่อเธอยังเด็ก เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการชมแสงออโรราและเป็นดินแดนของราชวงศ์ภายในรัศมีหลายสิบกิโลเมตรไม่มีใครรบกวนและไม่ได้รับการบำรุงรักษาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแค่เผาเตาผิงเย่เฉินไม่ได้คาดหวังว่าราชวงศ์นอร์ดิกจะมีบ้านพักตากอากาศในเมืองที่เขากำลังจะไปซึ่งฟังดูเหมือนว่ามันง่ายกว่ามากดังนั้นเขาจึงพูดว่าฉันจะถามเสี่ยวหวานในภายหลังเฮเลนาพยักหน้าและพูดว่านายเย่เดี๋ยวก่อนฉันจะขอให้ใครสักคนเอากุญแจไปที่นั่นคุณสามารถพูดคุยกับคุณหลินระหว่างทางถ้าเธอสนใจคุณสองคนสามารถไปได้โดยตรง เย่เฉินรู้สึกว่าข้อเสนอของเฮเลนานั้นสมเหตุสมผลมากดังนั้นเขาจึงไม่สุภาพเฮเลนารีบขอให้แม่บ้านนำกุญแจมาและแม่บ้านบอกเขาว่าบ้านพักตากอากาศที่เฮเลนาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคฤหาสน์ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาในเขตชานเมืองลิงเกนอและเป็นเนินเขาทั้งลูกและพื้นที่ขนาดใหญ่รอบๆเป็นของราชวงศ์นอร์ดิกจักรพรรดิผู้เฒ่าซื้อที่ดินเพื่อความสะดวกของลูกสาวในการชมแสงออโรราจากนั้นจึงสร้างบ้านพักตากอากาศสไตล์นอร์ดิก เนื่องจากวิลล่าวันหยุดมีความทรงจำในวัยเด็กมากมายของราชินีผู้เฒ่าแม้ว่าราชวงศ์นอร์ดิกจะล่มสลายมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ก็รักษาบ้านพักตากอากาศไว้เป็นอย่างดีเสมอและเฮเลนาก็ไปกับครอบครัวเป็นครั้งคราวเมื่อเธอยังเด็กเย่เชนรับกุญแจและลินวาเนอร์เพียงแค่นำเสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนมา 2-3 ชุดแล้วขับรถออกจากพระราชวังศูนย์ข้อมูลบังเอิญอยู่ทางตอนเหนือของเมืองออสึแอนไคเฟงลี่ยาลินและลังฮงจูนทั้งหมดอยู่ที่นี่ดังนั้นเย่เชนและลินวาเนอร์จึงไปตามทางเย่เฉินทักทายคน 2-3 คนขอให้พวกเขาหาเฮเลนาสำหรับเรื่องเล็กๆน้อยๆและเพื่อตัวเองสำหรับเรื่องใหญ่ก่อนจากไปลังฮงจูนพบเย่เชนและพูดกับเย่เชนคุณเย่ฉันมีบางอย่างที่ฉันต้องการพูดคุยกับคุณเย่เฉินถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ชาย ลังฮงจูนกล่าวว่าในช่วง2วันที่ผ่านมาฉันได้จัดเรียงซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์และฐานข้อมูลของสกายไลน์อย่างคร่าวๆและพบว่าตั้งแต่สปาเซกของมัสเริ่มดำเนินธุรกิจการปล่อยดาวเทียมเชิงพาณิชย์สกายไลน์ได้ส่งมอบดาวเทียมสำรวจระยะไกลของตัวเองให้กับสปาเซกเพื่อเปิดตัวซึ่งถือได้ว่าเป็นลูกค้ารายแรกของสปาเซกและลูกค้าที่ให้การสนับสนุนมากที่สุดและความสัมพันธ์ความร่วมมือของพวกเขากับสปาเซกนั้นใกล้ชิดกันมาโดยตลอดดังนั้นฉันจึงอยากถามคุณ คุณสามารถทักทายเส้นขอบฟ้าแนบดาวเทียมสื่อสารของวอนลองเดียนกับชื่อเส้นขอบฟ้าได้ไหมจากนั้นผ่านความสัมพันธ์ความร่วมมือเชิงลึกระหว่างสกายไลน์และมัสสปาเซกให้สปาเซกช่วยปล่อยดาวเทียมสื่อสารของเราขึ้นสู่วงโคจรอวกาศลังฮงจูนกล่าวว่า ท้ายที่สุดแล้วการปล่อยดาวเทียมยังคงเป็นพื้นที่ควบคุมที่เข้มงวดมากและเกณฑ์การเปิดตัวนั้นสูงมากมีบริษัทมากกว่า 10,000 แห่งในโลกที่สามารถสร้างดาวเทียมต่างๆได้แต่องค์กรที่ให้บริการปล่อยดาวเทียมสำหรับบุคคลที่ 3 และปล่อยดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรรวมกันมีเพียง 10 ดวงและมีข้อกำหนดมากมายสำหรับองค์กรดาวเทียมและต้องทบทวนคุณสมบัติต่างๆในอนาคตเราจะต้องหาบริษัทเปลือกแห่งใหม่ที่จะเป็นพันธมิตรด้วยและบริษัทใหม่จะต้องสร้างความร่วมมือกับบริษัทอย่างสปาเซกอีกครั้งซึ่งแน่นอนว่าไม่สะดวกเท่ากับการยึดติดกับเส้นขอบฟ้าโดยตรงหลังจากฟังคำอธิบายของเขาแล้วเย่เชนก็พยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่านี่คงไม่มีปัญหาฉันจะสื่อสารกับผู้รับผิดชอบพี่ชายคุณมีความต้องการอะไรอีกบ้าง ลังฮงจูนคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าหากปัญหาการเปิดตัวง่ายขึ้นฉันต้องการเพิ่มจำนวนดาวเทียมเป็นมากกว่า30ดาววงการย่อขนาดของดาวเทียมสื่อสารในปัจจุบันนั้นดีมากและค่าใช้จ่ายค่อนข้างต่ำแม้ว่าดาวเทียมสตาร์ลิงก์ของสปาเซก1ดวงมีราคาเพียงไม่กี่แสนดอลลาร์และจำนวนดาวเทียมสตาร์ลิงก์ทั้งหมดในอนาคตจะมากกว่า 10,000 หรือ 30,000 หรือ 40,000 ดวงแต่เขากำลังเผชิญหน้ากับผู้ใช้ทั่วโลกหากเราต้องการแก้ไขปัญหาการสื่อสารทั่วโลกและการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในวังมังกรหมื่นดวงดาวเทียมใกล้โลกไม่กี่สิบดวงก็เพียงพอแล้ว เย่เชนพยักหน้าและพูดว่าตั้งแต่ฉันได้รับข้อมูลของเส้นขอบฟ้ามันได้เพิ่มความคาดหวังของฉันสำหรับดาวเทียมตราบใดที่เราสามารถบรรลุผลที่เราคาดหวังนับประสาอะไรกับการปล่อยดาวเทียมหลายสิบดวงแม้ว่าเราจะต้องปล่อยดาวเทียม 10,000 ดวงในอนาคตพี่ชายคุณทำได้คุณต้องการเงินฉันจะให้มันถ้าคุณต้องการคนฉันจะจ่ายเงินให้คุณรับสมัครตัวเองหากคุณต้องการความสัมพันธ์ฉันจะช่วยคุณค้นหาและมุ่งมั่นที่จะปล่อยดาวเทียมของเราในปีหน้าลังฮงจูนกล่าวด้วยความตื่นเต้น หากการเปิดตัวสามารถตัดคิวดาวเทียมของเราจะอยู่ในวงโคจรในไตรมาสแรกของปีหน้าดาวเทียมสื่อสารเองไม่มีเนื้อหาทางเทคนิคสูงเกินไปเช่นเดียวกับการซื้อคอมพิวเตอร์เพื่อประกอบฮาร์ดแวร์ห่วงโซ่อุปทานสามารถแก้ไขได้ความยากลำบากในการเปิดตัวเช่นเดียวกับการใช้งานหลังการเปิดตัวการปรับตัวของซอฟต์แวร์เหล่านี้เป็นวิชาเอกของฉันฉันมั่นใจว่าฉันสามารถทำงานได้ดีนอกจากนี้ฉันได้ติดต่ออดีตเพื่อนร่วมชั้นในสหรัฐอเมริกาบางคนพวกเขาคล้ายกับฉันฉันได้ตรวจสอบน้ำเสียงของพวกเขาหากเงินเดือนเหมาะสมพวกเขายินดีที่จะเริ่มต้นใหม่และเมื่อพวกเขาเกือบจะแยกแยะฉันต้องการสร้างทีม R&D และออนไลน์ในสหรัฐอเมริกาซึ่งรับผิดชอบในการพัฒนาระบบการสื่อสารของตนเองและงานหลังจากดาวเทียมที่ตามมาถูกส่งขึ้นสู่วงโคจร เย่เฉินเห็นว่าเขาได้วิเคราะห์อย่างครอบคลุมมากและเขาต้องตัดสินใจแล้วดังนั้นเขาจึงพูดว่าพี่ชายคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ฉันสามารถจัดตั้งกองทุนร่วมทุนในสหรัฐอเมริกาได้ตลอดเวลาและเมื่อคุณออกมาจัดตั้งสตาร์ทอัพฉันจะลงทุนในรอบนางฟ้าสำหรับคุณเพื่อที่คุณจะได้รับสมัครอดีตเพื่อนร่วมงานทั้งหมดของคุณและทำสิ่งต่างๆร่วมกัน ลังฮงจูนรีบพูดว่านายเย่สถานการณ์ทางการเงินก่อนหน้านี้ของฉันแย่มาก FBI และกรมสรรพากรสามารถตรวจสอบได้ชัดเจนไม่นานหลังจากออกจากสหรัฐอเมริกาจู่ๆก็ได้รับการลงทุนจากนางฟ้ามันจะต้องกระตุ้นความสงสัยเพื่อนร่วมงานเก่าของฉันจะไม่สามารถคิดออกได้อย่างแน่นอนเป็นการดีกว่าสำหรับคุณที่จะเปิดธุรกิจสื่อสารผ่านดาวเทียมโดยตรงภายในเส้นขอบฟ้าจากนั้นฉันจะเป็นผู้รับผิดชอบธุรกิจบนพื้นผิวเพื่อไม่ให้คนภายนอกสงสัยอดีตเพื่อนร่วมงานของฉันก็ไม่สงสัยเช่นกันและประเด็นก็คือสปาเซกก็ไม่สงสัยเช่นกัน